จังหวะนี้ตัดมาเป็นเมืองกาญจน์บุกขึ้นมาครับหลุดมาแล้วครับตรงกลางสนามพอดีครับหลุดมาจังหวะแตะหลบไปแล้วแล้วก็ได้ยิงเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเมืองกาญจน์
โอ้โห
เอฟ ซี ขึ้นนำไปแล้วครับคนยิงประตูเนี่ยเป็นทิติพัฒน์ศรีบูรเดชครับกองหน้าตัวเป้าของพวกเขาครับ
โอ้โหลูกนี้ครับต้องบอกว่ากองหลังนี่ผิดพลาดนะครับลพบุรีทิติพัฒน์ ยิงลูกนี้ดูครับผ่านกองหลังผู้รักษาประตูครับรับไม่อยู่ครับแล้วเข้าซ้ายดูครับยิงโอ้โหเชือดนิ่มๆเลยนะครับ แม่ปฐมพรทองโคได้เปิดขึ้นมาครับ แล้วก็โยนขึ้นมาแล้วก็มงโอ้โหลูกนี้ มงข้ามคานครับ
โอ้โหเนี่ยดูเหมือนมันจะกดไม่อยู่ครับพยายามจะเน้นให้มันเข้ากรอบแต่มันก็โด่งข้ามคานออกไปค่อนข้างเยอะครับ
สามสิบเอ็ดครับวสันต์กองแก้ววสันต์วางเข้ามาครับแล้วก็ลูกนี้โป่งเอ้าชกออกไปได้ครับแต่ก็โอ้โห ผู้ตัดสิน
แต่จังหวะเปิดตรงนี้ใช้ได้ครับเปิดมาแล้วเป็นทางด้านของอาตูครับ ได้มงเหน่งๆเลยครับประมาณแปดหลาครับพยายามจะสะบัดศีรษะให้บอลเนี่ยมันไป
อนุชา สุรัตน์ยิงเข้ามาแล้วลูกนี้ก็โอ้โหหายเหมือนกันครับ แม่กองเชียร์นี่ ฮือเหมือนกัน
โอ้ยิงนี่ถือว่าได้ลุ้นนะครับสำหรับทางสุรัตน์คำนุชครับดูภาพช้าครับเท้าซ้ายของแกแม่นมากครับเฉี่ยวเสาซ้าย
มีบล็อกกำแพงอยู่สี่คนครับ สุรัตน์ยิงแล้วก็โอ้โหเอาชนคานครับแล้วก็มงที่เอ้าเรียบร้อยครับโอ้โห แม่ชนคานเด้งกลับมาแล้วก็คนเดิมครับทิติพันธ์นี่อยู่ตรงนั้นแล้วก็มงกดลงพื้นครับแล้วก็เป็นประตูที่สอง
โอ้ โอ้บอกไว้แล้วครับฟรีคิกเท้าซ้ายของสุรัตน์คำนุชครับจะดูถูกไม่ได้เด็ดขาดครับครั้งแรกเนี่ยไม่ตรงเป้าครั้งนี้ก็ยังไม่ตรงเป้าครับแต่ยังดี
จังหวะที่สุรัตน์ ลูกนี้ชนด้านในครับหล่นลงมา ทิติพันธ์อยู่ตรงนั้นครับนี่ครับมงลงพื้นนี่โอ้โหแม่หลอกผู้รักษาประตูนะครับ
โอ้แล้วมงนี่ตามสูตรเป๊ะเลยครับต้องมงลงพื้นอย่างนี้ครับถึงจะรับยากครับสุดยอดครับ
แถวสองเมืองการเข้าขวาแล้วก็จบด้วยการยิงจังหวะนี้แล้วก็โอ้โห
โอ้บอลไปชนเสาครับจังหวะนี้โอ้ต้องพรจับบอลด้วยขวาครับเน่งๆเลยครับ ยิงลูกนี้ใช้ได้ครับบอลพุ่งกระแทกเสาแรกออก
กลับมาตรงนี้ครับสุชินมองนาฬิกาแล้วครับ และผู้ตัดสินนะครับก็ บุญเจริญโพชัยครับก็ส่งสัญญาณยาวครับก็หมดเวลาครับแล้วทางด้านทีมเจ้าบ้านครับลพบุรี เอฟ ซี ก็